โอ แล้วว่าโอ รัก โอรักดาวงาม โองามมาแล้ว มวลมาประชาชนเลย ขอให้ทุกท่านสุขสันต์ โดวันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยผู้รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ ผมโนราวินัททองรัตน์จากอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ขอต้อนรับพี่น้องข่าวสู่ปีมาเมียนะครับ ใครที่ยังไม่มีเมียกรุณายกขึ้นครับ ยกมือขึ้นครับปรกวิทย์ดังๆ ไม่เผลอครับใครที่ไม่มีเมียกายแคบห้าเมียเสียแต่ข้อรองอย่าเอามาทำเมีย และก็อย่าเอาพวกเหี้ยทำพันกับ มากับพลานโย วันนี้พลานโยมีเรื่องราวที่จะมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องจากจังหวัดนครศรีธรรมราชประชันกับโนราจังหวัดสงขลาเรียนเชิญพลานโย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 ครับ
อย่าโย่ให้ยาวแรงเลย นี่วันนี้พี่น้องมากันจังหูมางานปีใหม่ มากันทั้งหมดนับได้แล้วนี่ตำรวจนับนะ ได้ทั้งหมดประมาณ2,000แต่ที่มันนับ2,000นั้นตุกแล้วเพราะว่าทั้งหมดเรา2,305,000ครับพี่น้องครับ
อ๋อนึกออกแล้วคนที่นับเลขไม่ครบนับเลขไม่เป็นแสดงว่าคนนี้ ป้าซาหมอดูบ้านเราเขาเรียกว่าหมอนี้จะมีปัญหาในเรื่องอวัยวะเพศ ตามตำราของภาคใต้บอกเราว่าถ้าว่าแมนบุคคลใดนับเลขลงลงลืมลืมบาบาบอบอบวมบวมบองบองแสดงว่าไฟออด และที่เลื่อลายกว่านั้นแสดงว่ามันมีปัญหาครอบครัวครับพ่อเนียน โย ทราบข่าวว่าเป็นกูซุกซอกกูซอกซออรอซอ ผมก็จะว่าคำแปลแหละว่าซออรอซอมาจากไหน ไปพบในพจนานุกรมซออรอซอคือซาลาเลว ซอคือซาลาเลวอคืออัปปรี รอก็คือรอซออีกตัวก็คือเสียบ ซาลาเลวอัปปรีรอเสียบ แม่ไม่น่าเชื่อ ยอดบนบาเต็มความภาคภูมิใจเสียจาดเกิดแม็ก เจอกระตั้งพลอ ปียา
ปียาไหน
ปียาได้ไหนก็ไม่หว่าเลยคนที่เจอปียาจะต้องมีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนสื่อตรงเป็นคนสื่อสัตย์แต่ปียานี่ไม่เข้าถาเข้าทางปียาโกกันแล้วกับไอ้ดิษซี่ดวงนกโกกัน
ริดที่ดวงน้อยลาว
ทาริศนิดสีดวงกลวงทั้งมูง นอกจากมีปัญหาในเรื่องเพศสัมพันธ์แล้วมีปัญหาหนึ่งเหล่ากับตามตำราก็บอกว่าโมนีส่วนมากเมียจะเล่นชูกับเบอร์ นี่เรื่องจริงตามตำราพุทธ แล้วถึงมาสักครู่กับหมอดูระดับชาติก็ได้บอกไปแล้วว่าปีหน้าเป็นปีอ๋อไม่ใช่ปีหน้าปีที่ถึงคือวันนี้นะครับเป็นปีหายานาของอีปู เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเห็นปูตรงไหน ใครที่เจอปูกรุณาเปลี่ยนชื่อเสียกันเพราะจะทำให้ตระกูลของท่านช่วยไปตามชินวัตรกัน โย เรียกว่าเมียเจอปูกันเนอะน้อง
อ่ะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นเจอเอิญตาน้อง
เปลี่ยนไม่หมดแล้วเรา
เปลี่ยนเป็นเจอปีก็ได้น้อง ปูกับปี
อ่า
เจอจริงก็เจอจำปีเจอแล้วนั่นเจอน้องปี
อ่า
ถึงอยู่กับปูพอดีแล้วปีแสบปูกับปูแสบ
อ่ะ อยู่แค่โนรานัดไม่ได้จริงจัด
ใช่จะอยู่แก่ไม่ได้
ผ่านมาตั้งนี้
เราเป็นคนดีเราไม่ใช่สันดานพวกชั่วเดี๋ยวเป้าตาหลากกลางจิโร่ เราไม่มีทางจะไปยิงนักศึกษาเราไม่ทำลาย ประชาชนคนไทยด้วยกันเพราะเรามีศักดิ์ศรีผมคือข้าราชการครูครับ ถึงเราไม่มีปืนเป็นอาวุธแต่ว่าครูคนนี้มีชอกมีปากเป็นอาวุธทำให้ลูกศิษย์ได้ดิบได้ดีเป็นนายอำเภอก็ยังเป็นหมอก็ยังยกเว้นอย่างเดียวเพราะไม่มีลูกศิษย์ขี้ข้าที่เป็นตำรวจกับ
เอาลูกเอา
คือตำรวจส่วนใหญ่ 80% ดี 20% ชัว
30%
20พ่อไม่ต้อง 30เพราะเจ้าหนักเตชวนโม่หยดสูงสูง
อ๋อ แชน
มักจะชอบเรียกแขงเรียกก้าเรียกหน้าเรียกหลังเรียกตรงกลางเรียกไปเรียกมาอีปูคนเม็ดแล้วเลือดเส้นเดียวแล้วแหละ
นี่วันก่อนนายกไปบานจ้านเลยที่นครนั้น
นายกนาย
นายกปูนี่แหละ
ไปใส่
ไปปราดใช้กับพี่น้องอำเภอแต่บานจ้านเรียกว่าอำเภอค้นหม แต่ว่าจ้านว่าดีเรียกอำเภอค้นหมมันอันแต่ว่าเรียกอำเภออมค้นและจานลำบากนะเหลือ
อ๋อ แสดงว่าหน้ายกวันวันหนึ่งไม่คิดเรื่องไรแล้วคิดแต่เรื่องอีอมก็เอาอมคนแต่วันแล้วกับ อมผ้าสีไม่พออมนูอมกรวดอมหินอมทรายไม่พออมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ครับเพราะชาตินี้เมืองนี้เป็นของประชาชนไม่ใช่ของโมซู
ปันปลือปันปลืน
ฟันปลือล่ะนี่เขาเขียนมานี้ไม่รู้เขาเขียนมาว่าปลือแต่ว่าเขาด่าครูครูแกจะด่าต่อครับ เขาเขียนด่าครูแต่ครูจะด่าหมอ
อ่ะครูอย่าด่าหม้อแล้วนะ
เพราะว่ามีหมอบางคนที่ไม่กล้าถ่าเช่นว่าหมอเวกเลยปะเนี่ย
อ๋อ
ค
นึกว่าหม้อโอ้ย
รูที่กี้เรือนกะย่างแต่แรกเป็นครูว่างนี้เราไม่เรียกเป็นครูเลยเราเรียกอีข้ารู้ ก็คืออีนั่งนอกแทรก แต่แรกเป็นครูว่างนี้กล้ารู้แล้ว กล้ารู้หมอเวง
รู้แม็กจัดต้นนะ
ไม่รู้เปลือแม่เอ้ยแม่เราโลนัดนี่มันรู้เพ่ว่าต้องไหนคนไม่เลือก คนไหนคนไม่เอามันไม่หาย เพราะว่าคนภาคใต้จังหวัดใด เลือกภาคใต้รักใต้เลือกภาคเปื่อใต้ก็ ไปช่วยจังหวัดนั้นก่อนนี่คือนโยบายของโมมันเลย
ต้นอย่าไปว่าหนอกแทรกแต่วันก่อนหนอกแทรกเรียกชุมนุมที่ราชมังคลามากัน 80,000 ทั้งหมด แต่ว่าไม่ใจคนนะเกาอีครับมากัน ไปไหนแล้ว ด่าเสร็จแล้วไปแล้วโอ้
ด้วยความรักชาติลืมไปสิ่งหนึ่งนะครับลืมไปสิ่งหนึ่งนี่ก็เขียนว่าเรารักในหลวงครับพี่น้องครับ เทนางอยู่ตรงนี้ใครไม่รักในหลวงใครไม่ห่วงแผ่นดินเชิญไปราชมังคลาครับยกขึ้นมา
นี่จ้านทอดเสื้อแหลมกันแต่เด็กมันได้เสื้อแดงจ้านนี้นี่มาวันนี้ไม่ได้เสื้อมานี่
อ๋อเห็นว่าเป็นกลาง
เราเป็นกลางแต่ว่ากลางถนนราชดำเนินเรา
โอ้ ใจได้ใจได้ใจได้เยี่ยมจริงๆเมื่อฟ้าสีทองพองอำไพประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ยุ่งอ้างยุ่งอ้างไว้ได้ ใต้ล้นไม่รู้เกิน
ไม่ต้องยุ่งเพราะเราไม่มีห้างเราไม่จ่ายกลางกอกเราไม่จ่ายจริงจอกมาลิซี่ดวง
ว่าก่อนนี้
ว่ากลอนกันจะกิด ให้ว่าไหมพี่น้อง ให้ด่าไหมพี่น้อง ให้ลายมันไหมล่ะพี่น้อง อีปู ว่าเลยออกไปอีปู ยิ่งลัก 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 แล้วไม่ดีว่าอย่านั่งเปล่าเปล่าคนจะอยู่ที่บ้านกับมันกันแหละอย่านั่ง ให้โลจักวันมั่งว่าพี่น้องที่มาเหน็ดเหนื่อยกันเข้ามากัน2 เดือนกับ2 วันแล้วตัวเองยังไม่รู้เรื่องที่เลยยังบางคนบ้านเราบางคนนั่งเบลออยู่ไม่รู้ครูว่าตำรวจทหารนั่งเบลออยู่เปล่า ไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด ให้มันตกนรกเลยชาติตัวนี้ อ่ะวากร้อนตะกี้
ว่าก่อนนะคิด
ขึ้นโมงก็ตาย
เตียนนั่นนัดเขาไว้ที่
โลกหมุนเวียนเปลี่ยนพัน วันคืนพันไปตามกาลเวลา จากราศี นับจากวันเป็นเดือนคอยเลื่อนเป็นปีไม่มีทีสิ้นลง ที่ตรงใด วันที่1 มกรามันมาถึงแล้วเสียงปลูแววดังสนั่น นี่คือวันปีใหม่ เพราะปีก่อนมาเซ็งมันเซ็งเรือใจ เปลี่ยนซกไหมปีมาเมีย เรามาลายอันตรพาน อ่อนในปี56คนวีตกแสนสาวซอยความด่างพลอยแบ่งสี ที่เราชัน มีนายกตำชาชัวสามาน มีนายกตำชาชัวสามานบริหารประเทศ ทั้งทุเรศทั้งอัปรี ได้คนโง่เข้ามาเป็นนายกทั้งตอแลทั้งเขี้ยว อีนายกตาพี่ รัฐมนตรีขี้ข้าออกมาเต็มที่ไอ้พวกทรพี น้อง ที่ขดโกง ขอรับชันสุจริตมันคิดแต่ได้ ทั้งน้องสาวพี่ชายไอ้พวกนี้ต้องตายโอ้ ก็ดูก็ทำนายว่าพวกนี้ไม่ตายเปล่าตายไม่มีญาติพี่น้องตายไม่มีร่องรอยตายโหง พวกขี้ข้าทั้งหลายชอบก็ชายกับโรงชอบไหมอะน้อง ชอบก็ชายกับโรงจังหวะ พวกขี้ข้าทั้งหลายก็ชายกับโรงชอบโกงโคงหลอกฟ้า ชอบโกงโคงหลอกฟ้าเลีย น้อง ข้านางปู ทราราชพวกใกล้ชาติออกใกล้แผ่นดินเป้านกวีที่พี่น้อง ทอราราชค่ายชาติค่ายแผ่นดินเป่านกวีดไอ้ดีดินให้ปีมันแซบู หลักลับตอนหัวลุงมันหลอกพาทุ่งกูนี่ หลักลับว่าลุงแต่หลอกพาทุ่งเพื่อนก็ ชอบหลักลับตอนหัวลุงหลอกพาทุ่งกูพอปีให้ขันอูเราส่งไปดูใบ ให้ไปอยู่กับไอเลี่ยมโนพี่ชายมันนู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  ใช่อะ ให้ไปอยู่กับเลี่ยมพี่ชายมันพาพวกเพื่อนไปกันคงจะร้อยกันเยย ช่วยพาไอ้ดิดที่ดวงไอ้จันเลย ไปดูใบเสียทีเพราะตัวนี้ก็อัปรีจัง ได้ยินแล้วไม้ละอีโง่อีตอแล อีนาดาน ได้ยินไม้ละอีโง่อีตอแลเชิญตาเล็ดแต่แต่ ไปเที่ยวกับพวกฝรั่งนูนู เพราะทั้งยาวทั้งใหญ่กูคงชอบใจจัง <laughs> มันทั้งยาวทั้งใหญ่ปูชอบใจจังคงได้หนังอ้อลอแล้วได้หนังก็เดา กี่ลำยองมันไล่พวกกาน่ากลัวหนัก แต่หญิงอัปลักษณ์ มันผีกลไม่หลอน้อง มันชอบพวกก้องเข้า อย่ามานั่งรักษาการอยู่ในดองเตาคนไม่เอาแล้วนะ ไอ้พวกนี้ต้องเรียกว่ากากี ลาออกเสียเถิดนะ นางหน้าดาน ลาออกเสียเถิดนะนางหน้าดานอย่ามัวเดินหน้าบานเดี๋ยวจะเห็นมี ปฏิรูปประเทศไทยหน้านายโมง มาปฏิรูปประเทศไทยพี่น้อง ของเราไว้ดีก่อนจะมีเลือกตั้ง ครั้งต่อไป เรามาแก้ปัญหาเรื่องการโกงกินอย่าให้ทักษิณกลับมากินไหมมันกลับมากินไหม บ้านเมืองจิบหายวอนวายทั่วไปตาเลี่ยมดูใบจิตใจต่ำตามจิตใจต่ำตาม จงตื่นเถิดชาวไทยลองขึ้นตาพี่น้อง ตื่นเถิดชาวไทย มาพร้อมใจทั่วทิศหลายคนสุจริตออกจากสยาม ต่างชาติได้นับถือเข้าเลืองลือนามสยามเมืองยิ้มเอมอิ่มในสวง พระเรามีราชาองค์พระมหากษัตริย์แม่นาพ่อนา เรามีพระราชาพระมหากษัตริย์สมบัติรวมใจของไทยแห่หน่วงชาวไทยแห่หน่วง มาล่อล้อมพร้อมใจแล้วไทยทุกดวงให้พ่อหลวงข้อพระองค์ ทรงพระเจริญขอให้พ่อหลวงพระองค์ พี่น้อง ทรงพระเจริญ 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 เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ก็เชิญนายพรานมาเอาของขวัญมอบให้กับนายกสักอันดีครับเรารักมากเราเอ็นดูมากก็เป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่หน้าตาสาช่วยมอบรางวัลกันตรงนี้เลยครับมอบให้กับนายกของเราครับครับผม รางได้รางวัลนี้เพราะพี่ให้ มาปูมามาเอามาเอามา รักที่สุดคือในหลวง ห่วงที่สุดคือแผ่นดินเกลียดที่สุดคือทักษิณมั่นคงอินประเทศไทยพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ โนราอาจารย์วีนัททองรัตน์จากจังหวัดสงขลาครับ ขอบพระคุณมากครับ